สวัสดีค่ะ หนู Phetjeeja Lukjaoporongtom ค่ะ ค่ะก็ค่ะจากการที่ได้ชกแล้วก็ได้แชมป์ในวันนี้ค่ะ หนูก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ ที่วันนี้เราทำได้แล้วก็ได้แชมป์มาครองค่ะ แล้วก็หนูรอเวลานี้มานานแล้วค่ะ การกลับมาชกมวยไทยของหนูนี้ หนูคิดว่าหนูจะทำออกมาให้ดีค่ะ แล้วก็วันนี้ค่ะ เป็นวันที่หนูรอมานานแล้วค่ะ ช่วงแรกๆเปิดเกมมาหนูก็คิดว่าเขาอาจจะยังเก็บอาวุธไว้หรือเปล่า หรือว่าเขายังไม่ออกอาวุธค่ะ เพราะว่า หนูก็ไม่ค่อยเห็นเขาออกค่ะ ยกแรกๆหนูอาจจะเตะกาเขาแต่ว่าคือเขาก็รวดเร็วเหมือนกันค่ะแรกๆยกแรกยกสองหนูก็ไม่มั่นใจค่ะ คิดว่าเขาน่าจะยังไม่ออกหรือเปล่าพอยกสามมาหนูก็เริ่มมั่นใจแล้วค่ะว่าเขาก็เริ่มเหนื่อย เหมือนอาจจะเขาอาจจะหยุดนานด้วยค่ะ ทางอนิสาเองเขาหยุดนานแล้วก็อาจจะเริ่มเหนื่อยแล้วหนูก็ เริ่มรู้ว่าเราตอนหมด3ยกเรากำลังได้เปรียบเขาอยู่นะค่ะ ก็พยายามออกอาวุธค่ะ พยายามออกอาวุธให้มากขึ้นค่ะ แต่ว่าอาจจะยังออกอาวุธ ไม่เยอะเท่าไหร่ยังไม่ค่อยเตะค่ะ เพราะว่าหมดยกแรกหนูก็เจ็บขายกแรก แต่ก็พยายาม พอยก4มาหนูรู้สึกว่า ดีขึ้น คือเหมือนเห็นได้ชัดเจนว่าเรานำเขาอยู่ค่ะ ค่ะ แต่ก็มีจังหวะบางจังหวะที่เขาสวนหมัดมาก็หนักเหมือนกันค่ะ ทางนิสาเองเขาก็หนักเหมือนกัน ค่ะ แต่หนูก็เจ็บแต่เก็บอาการอยู่ค่ะ หนูก็อยากจะขอขอบคุณแฟนคลับค่ะ และแฟนมวยทุกท่านค่ะ ที่มาชมมาเชียร์ในเวทีวันนี้ แล้วก็ผู้ชมทางบ้านค่ะ ก็ขอขอบคุณค่ะที่ติดตามน้องเพชรจีจ้าค่ะ ก็อนาคตข้างหน้าก็อยากจะทำให้ดีขึ้นค่ะ แล้วก็ฝากติดตามค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยค่ะที่มาชมในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ